สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้ต้องการขายบ้านด่วนนะคะ เป็นบ้านในตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ห่างจากถนนเส้น 121 วงแหวนรอบ 3 เข้ามาเพียง 800 เมตรค่ะ เป็นราคาพิเศษภายในปีนี้นะคะ เจ้าของต้องการเดินทางไปต่างประเทศค่ะ เนื้อที่สร้างบนโฉนดทั้งหมด 232 ตารางวานะคะ ขายเพียง 3.99 ล้าน จากปกติ 5.99 ค่ะ ในที่ดินมีบ้าน 2 หลังนะคะ บริเวณด้านข้างมีสวนกุหลาบ สวนผักผลไม้ หรือสามารถต่อเติมเพิ่มสิ่งปลูกสร้างได้ค่ะ มีพื้นที่เหลือกว้างนะคะ ตัวบ้านล้อมรั้วไว้แล้วเรียบร้อย ในที่ดินมีบ้าน 2 หลังค่ะ หลังใหญ่มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ การเดินทางห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 10 กิโลค่ะ ใกล้ถนนใหญ่นะคะ การเดินทางสะดวก เหมาะสำหรับอยู่อาศัยปล่อยเช่า หรือสร้างสระว่ายน้ำเพิ่มเป็นบ้านสไตล์พูลวิลล่าได้ค่ะ ราคานี้เหมาะสำหรับนักลงทุนเลยนะคะ หรือสามารถซื้อเก็งกำไรไว้ได้เลย เนื้อที่ 2 งานกว่าเลยค่ะ พร้อมห้องครัวขนาดใหญ่นะคะ บิวอินไว้แล้วเรียบร้อย สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ